ใครบอกว่าอยู่บ้านแล้วกินชาบูไม่ได้นะคะ นี่เลยค่ะ ร้านตั้งโต๊ะชาบู นี่สั่ง Delivery มาจัดเต็มชุดใหญ่ดูเครื่องแน่นๆเลย นี่คือ จัดมาเซตใหญ่จัดมาแน่นๆ นี่มีทั้งผักแล้วภาชนะเขานารักโลกด้วย เป็นกล่องกระดาษ กินร้อนดีนะคะ ช่วงนี้กินร้อนช้อนกลางช้อนเราเองป๊าบน่ากินเวอร์เนี่ยน้ำเขานะคะ น้ำซุปเขามีให้เลือกก็คือมีทั้งซุปใสแล้วก็ซุปดำอันนี้ที่เราใส่อยู่ก็คือซุปดำนี่เห็ดต่างๆ ทุกคน ถูกบีบราคามาเมื่อกี้ ที่บอกว่าจัดแน่นจัดเต็มเนี่ย นี่ กล่องกระดาษทั้งหมดนี้รวมถึงในมือด้วยก็คือ 359 บาทเท่านั้นนี่คือถ้าบ้านอยู่ในเขต Delivery นี่กดสั่งแล้วนะจ๊ะ ถ้าเป็นกล่องเล็กแบบนี้ add เพิ่มนะคะ เริ่มต้น 19 บาท กุ้งซีฟู้ดของเรา จุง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 ตัวใหญ่มาก กุ้งตัวใหญ่มาก ชุดนี้นะคะ ชุดครึ่งบกครึ่งน้ำนะ มีทั้งซีฟู้ดแล้วก็เนื้อหมูนะคะ ซีฟู้ดก็จะมีพวกปลา ปลาหมึกปลาหมึกกรอบ ลูกชิ้น หอยแมงภู่นิวซีแลนด์ กุ้ง แล้วก็นี่สันนอก สันคอ แล้วก็3ชั้น สไลด์ น้ำจิ้มก็มีให้เลือก 2 แบบนะคะ มีทั้งน้ำจิ้มสุกี้ แล้วก็พอนสึ น้ำจิ้มสุกี้ พริกกระเทียมเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ นี่เขาก็ใส่มาให้ใส่ถุงซิปล็อกมาอย่างดีสะอาดสะอ้านเรียบร้อย จัดไปค่ะ ป๊าบ จิ้มยั่วยั่วไป ตาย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 อันนี้เป็นชุดใหญ่นะคะ ชุดครึ่งบกครึ่งน้ำราคา 359 บาท หรือถ้าใครอยากทานคนเดียวอย่างเงี้ยก็จะมีชุดเล็กก็คือ 79 บาททาน 1 ท่าน แล้วก็ชุดหมูล้วนราคา 199 บาท สันนอกกับพอนสึนะคะ อร่อยเป็นเหมือนกินที่ร้าน 3 ชั้นสไลด์ชุดนี้เรียกได้ว่าอิ่มจริงๆนะคะ คือจริงๆน่าจะกินได้แบบเกิน1 คนอะ เฮ้ยเราว่าเราใส่ไข่เลยดีกว่า โอ้ ร้านตั้งโต๊ะชาบูนะคะ วัตถุดิบนะ ทุกคนสดใหม่ทุกวันแน่นอนหายห่วง แล้วพวกเนื้อหมูเนื้อไก่พวกนี้นะคะ ก็สดจากเบทาโกรเลย ที่สำคัญน้ำซุปค่ะ น้ำซุปเป็นสูตรจากญี่ปุ่นด้วย กุ้งอะ ได้ใจมากอะชิ้นใหญ่มาก ไอ้ยะกินแล้วนะ ฟินอะของร้อน เอาล่ะทุกคนอยู่บ้านนะคะ ก็ฟินได้กับชาบูแน่นๆแบบนี้กับร้านตั้งโต๊ะชาบูนะคะ จะสั่งตามแอปก็ได้นะคะ หรือว่าจะสั่งตรงกับที่ร้านเลยก็ได้ เปรี้ยวปากรีวิว